โอ้โห ให้ดูปั๊ม ขออนุญาตเข้าในเลย โอ้โห มีมินิมาร์ทด้วยนะฮะ อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย ชิบหายละ ตำรวจว่ะ มาทำทางครับ โอเคครับผมก็กลับสวัสดีวัยรุ่นหน้าตาดีกันทุกๆคนด้วยนะครับเจอกันอีกแล้วครับผมกับเกม
Okay.
Euro Truck Simulator 2 Yahoo วันนี้เราอยู่กับรถพ่วงว่ะคนดูเป็นรถพ่วงว่ะใช่ไหมครั้งแรกเลยเนี่ยรถพ่วงเฮ้ยย่างเอาดูดิวันนี้มารถพ่วงครับผมรถยาวด้วยนะประเด็นแล้วจะจอดยังไงวะเนี่ยถ้าไปถึงที่หมายเนี่ยโอ้ยเอาว่ะเอาว่ะโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาขับรถพ่วงกันนะฮะไม่ใช่พ่วงหัวลากไม่ใช่10 ล้อหัวลากนะวันนี้เราจะมาขับรถพ่วงกัน
Okay.
Let's go ไปครับผมขึ้นรถ แล้วฝนก็ตกด้วยนะประเด็นขออนุญาตปรับเบาะ โอเคมาปรับเบาะเรียบร้อยโอ้โหรถนี้ทำไมมัน รุ่นเก่าจังครับผมโอ้โหแม่เจ้า ไปสตาร์ทรถครับผม ว้าวทำไมเสียงรถเยอะจังอ่ะ อุ้ย อุ้ย เอาเรื่อง ไปที่ป่าน้ำฝนครับฝนมันตก ไปครับผม อ้าวแล้วไม่มี GPS ด้วยสวยแล้วไง ขออย่าเปิดแมปเลยแล้วกัน โอ้โหแล้ว GPS ก็ไม่มีด้วยรถน่าจะเก่าฮะ ขออนุญาตครับผม ขออนุญาตตีวงกว้างๆเลยนะฮะ อุ้ยโดนเปล่าวะเนี่ย ไม่โดนนะฮะ โอ้ยอุ้ยมันเป็นพ่วงของพ่วงเลยว่ะ มันเป็นพ่วงของพ่วง มันเป็นพ่วงของพ่วงเลยนะฮะ มองภาพออกไหม ก็คือมันเป็นพ่วงของพ่วงนี้แล้วก็พ่วงอีกพ่วงนึงอ่ะ แล้วรถเก่าด้วยนะฮะ เลี้ยวก่อนเลยครับผม แล้วไม่มีรอบบอกด้วยนะอ๋อมีอยู่ครับรอบ มีรอบแล้วก็ความเร็วนะฮะ ไปเลยครับผมไฟเขียวครับ โอ้โหมันเป็นพ่วงของพ่วงเลยว่ะคนดู รถมันเก่ามากเลยว่ะคันนี้ ทางน่าจะไกลเอาเรื่องอยู่นะ ขออนุญาตอยู่ในรถนะครับ ไป อุ้ยแรงอยู่นะเนี่ยพูดถึงอะ ไม่มีออโต้ด้วยฮะโอ้โห ไฟแดงชิบหายแล้ว ผ่านไฟแดงไปหนึ่งว่ะโดนปรับเปล่าวะเนี่ย โอ้ยจอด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 โอ้โห โอ้รถเยอะด้วยนะฮะ มันอย่าเบรกค้างไว้ครับไม่งั้นรถมันอันนี้มันไหลอ่ะ ไปครับ เอาเราเลี้ยวไม่ใช่เหรอวะ เอาวะเอาวะ ได้อยู่ฮะได้อยู่ อุ้ย รถเก่ามากเลยว่ะคันนี้ เอาเรื่องเอาเรื่อง แล้วรถไม่มี GPS ด้วยนะฮะ โอ้ยรถอย่างหนัก ถูกปะวะถูกแล้วนะโอเค นี่ตอนเย็นครับผม 2 ทุ่มนะครับ แต่ยังสว่างอยู่เลยครับประเทศอะไรไม่รู้ครับ กูโดนแล้วกูไม่ได้เปิดไฟอุ้ย เปิดไฟตัวอะไรวะเนี่ยลืมเลย โอเคเปิดแล้วฮะ ตลอดเลยว่ะไม่ได้เปิดไฟอ่ะโอ้โหเราพ่วงอย่างยาวอ่ะคนดู เฮ้ยมันออโต้ได้โอ้โหนึกว่าออโต้ไม่ได้ เท่าไหร่ครับ120ครับผมห้ามเกินความเร็วนี้นะฮะ โอ้โหข้างนอก แล้วขี่อย่างเอาอะ เต็มที่80ครับคันนี้ หรือเปล่าวะเฮ้ยไปได้ต่อเว้ย เลี้ยวครับผม วู้ มันว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบชน เหลืออีก140 กิโลครับผม ยาวๆครับ โอ้โหรถอย่างเก่า แรงสุด90นะ ข้างในก็ยังใหม่อยู่นะข้างใน เสียงเครื่องนี่ดังมากเลย ข้างหน้าคนอะไรวะ แรงสุด90นะคนดู ค่อยๆครับ แล้วพ่วงอย่างยาวอ่ะ นะครับรถข้างไม่มีครับมีคันนึงครับผม ไปได้ชิวๆครับ ข้างหน้ามีที่นอนนะฮะ แต่เราไม่ง่วงนะครับน้ำมันก็พออยู่นะฮะ เพราะเราเดินทางแค่100 กว่ากิโลเองนะ เข้าปั๊มไหม อุ้ยไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเสียตังค์ เราเก็บตังค์นะฮะ อุ้ยปั๊มอย่างสวยว่ะเข้าปั๊มก่อนแป๊บนึง โอ้โห แล้วดูปั๊ม ขออนุญาตเข้าในเลย โอ้โห มีมินิมาร์ทด้วยนะฮะ เย็ดเค เอาเรื่อง โอ้เดี๋ยวพวกรถ10 ล้อเข้าไปทางนั้นหมดเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าเข้าไปทำไม นะครับ แวะมาชมไม่เฉยครับ ไม่มีอะไรครับ เห็นมันสวยดีนะ อ๋อนี่ไงจอดนอนอ๋อมีที่นอนครับสิบล้อเขาจอดนอนอยู่นี่ โอ้โอ้ข้างหน้า มืดแล้วว่ะ มืดว่ะคนดู ถ่ายตอนกลางคืนพอดีเลยว่ะถ่ายคลิป ข้างหน้ารถ10 ล้อเหมือนกันนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเลี้ยวหรือเปล่าหรือตรงไปก็ไม่รู้นะฮะ ไม่เห็นตีไฟเลี้ยวเลย ตีแล้วฮะ ขอเข้าขวาครับเราตรงครับผม อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ย ชิบหายแล้ว ตำรวจว่ะ อ๋อไม่ใช่ตำรวจ ขอทำทาง ทำทางครับเขาทำทาง ทำทางหรือตำรวจวะทำทางโอ้ มาทำทางครับ ไปครับผมไม่มีอะไรครับ โอ้โหโคตรสมจริง เข้าเลนในครับผม เหลืออีก12 กิโลครับ ถึงที่หมาย เอาข้างหน้าอะไรอีก อ๋อไฟแดงครับผมโอ้ยจอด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 กดเกียร์ครับเกียร์3เกียร์1 ว่ะเจอเพื่อนว่ะ แต่เพื่อนมันเลี้ยวครับผม โอ้รอบโคตรไวเลย ถึงแล้วครับถึงเมืองแล้ว โหถ้าไฟสว่างแบบนี้นะบอกเลยอย่างแจ๋ว ชิดซ้ายครับผม โอ้ยลืมถอนเกียร์โอ้ย <laughs> ลืมถอนเกียร์ โอ้ เดี๋ยวครับผม ดูด้านข้างด้วยนะฮะ ไป ว้าว โคตรเหมือนเลยว่ะคนดู ตอนคืนด้วย อุ้ยอุ้ยเกือบโดนป้าย โอ้ ตอนคืนครับดึกดึกดื่นดื่นแล้วเขานอนกันหมดแล้วฮะ วู้อย่างมัน จะจอดยังไงวะเนี่ย ไปอีกฮะไม่ใช่ซอยนี้ซอยข้างหน้าครับผม อยู่ซอยข้างหน้าฮะ เอากูตะเลิดเวนตะไล โอ้โห ต้องอ้อมครับผมตะเลิด โอ้ ยูเทิร์นกลับได้ป่าวะ ไม่ให้ยูเทิร์นไหมไม่ให้ยูเทิร์นเลย เดี๋ยวโดนหัก กูเลี้ยวเว โอ้ตะเลิดว่ะคนดูโอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนนั่นน่ะคันนั้นน่ะ เกือบ ไปครับผมได้อยู่ อุ้ยนึกว่ายูเทิร์นไม่ได้ ผมเลี้ยวนะฮะผมเลี้ยวนะฮะ อย่านะคะ อย่านะฮะ ไป ถึงบริษัทแล้วครับผม เขาให้ขี่ตรงมาคนดู มันไม่ให้จอดแบบนั้นเว้ย <laughs> ก็ดี อี ถึงสักทีโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะถอดพ่วงแล้วก็ไปเลยแล้วครับผมเจอใหม่คลิปหน้าครับผมก็คลิปนี้ถือว่าสนุกอีกแบบนะฮะอย่างมันเลยบอกเลยตรงๆโคตรมันเลย โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายใครที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องของพี่ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย ถอดพ่วงเสร็จก็ไปแล้วนะบ๊ายบายครับ
Staying awake till the sunrise. We were in love. I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me.